สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะโออยู่ที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวแบงคอกฟอร์จูนนะคะ มาทำอะไรที่นี่วันนี้จะพามากินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามากินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นในโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวด้วยกันค่ะ เข้ามาในโรงแรมนะคะ บรรยากาศในล็อบบี้กว้างมากเลย ชอบจัง แล้วเราก็ขึ้นมาที่ชั้น 2 เพราะว่าห้องอาหารญี่ปุ่นที่เราจะมากินวันนี้อยู่ที่ชั้น 2 นะคะ เดินขึ้นมาเลย นี่เลย ห้องอาหารอเกฮังค่ะ ที่เราจะมากินวันนี้นะคะ อเกฮัง Japanese Restaurant นะคะ เขาก็จะเปิดเป็น 2 รอบก็คือเป็นบุฟเฟ่รอบเที่ยงกับรอบเย็น แต่เรามากินรอบเที่ยงนะคะ วันนี้ก็คือเที่ยงถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง เข้ามาปุ๊บนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะส่องอาหารเลยนะคะ หยิบตักอาหารได้เลยนะคะ ไม่เสียเวลาไม่รีรอเลยค่ะ อาหารเขาก็หลากหลายนะคะ มีอาหารญี่ปุ่นทุกอย่าง น่ากินไหมคะ หมี่เย็นค่ะอันนี้ นะคะ แล้วก็แม้แต่แบบ ปิ้งย่างอะไรนะคะนี่นะคะ เราก็หยิบตักใส่จานนะคะ ไปให้เขา ประกอบอาหารปิ้งย่างอะไรให้เราได้เลยนะคะ อันนี้ ชอบมากค่ะ นี่ มีเนื้อด้วยนะ ใครชอบกินเนื้อมาได้เลยค่ะ ไม่อั้นเลยนะคะ แค่เห็นตรงนี้ก็คุ้มแล้วค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็คือแบบราคาไม่แรงจนเกินไปนะคะ วันนี้ที่มากินก็คือแบบเพื่อนนะคะ เขาก็ซื้อคูปองมาจากงานไทยเที่ยวไทยแล้วเราก็ถือโอกาสมากินกันวันนี้นะคะ เนี่ยน่ากินมากเลย มีทุกอย่างค่ะเทมปุระชาบูชาบูนะคะ เทปันยากินะคะ มีทุกอย่างเลย ตรงนี้เราอยากให้เขาประกอบอาหารอะไรก็ใส่จานแล้วก็หนีบเลขโต๊ะนะคะไปบอกเขาแล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟที่โต๊ะนี่ร้อนๆเลยอันนี้นะคะ ชาบูนะคะ แล้วก็ กุ้งเทมปุระเนี่ยเขาไม่ได้ทำทอดตั้งไว้นะ เราสั่งเขานะคะจะเอากี่ตัวนะคะ แล้วเขาก็ถึงจะทอดแล้วเราก็จะได้กินแบบร้อนๆอ่ะกำลังแบบดีมากเลยอ่ะร้อนๆสดๆเลยนะคะ เนี่ยบรรยากาศของห้องอาหารโดยรวมนะคะพามาให้ดูนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมองไปก็จะเห็นสี่แยกฟอร์จูนเลยค่ะ มองไปเห็นถนนเลย มองไปติด แบบเป็นห้องกระจกเลยนะคะเนี่ยบรรยากาศข้างในนะคะ ก็โต๊ะอะไรก็โปร่งโล่งสบายดีมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะที่นี่ อาเกฮังนะคะดูที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวแบงคอกฟอร์จูนนะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ย ชอบอาหารญี่ปุ่นนะคะโอ้อยากจะบอกเลยว่าต้องมาลองที่นี่แล้วก็จะติดใจนะคะ คือบรรยากาศมันไม่พลุกพล่านอ่ะคนก็ไม่ได้แบบ โต๊ะเขาก็ไม่ได้วางแน่นจนเกินไปนะคะ คนก็กำลังพอดีพอดี แล้วก็มีอาหารหลากหลายดีมากเลยนะคะ กินกันชิลๆสบายๆ นี่ไข่ตุ๋นที่นี่อร่อยนะคะ นุ่มนุ่มได้ความนุ่มค่ะ เห็นหน้าตาอย่างนี้นะคะนุ่มมากเลยนะคะ หน้าตาสวยแล้วก็นุ่มมากเลย อร่อยรสชาติดีมากนะคะ นี่ก็ดูบรรยากาศโดยรวมนะคะเนี่ย น่ากินไหมคะ นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่อร่อยค่ะจิ้มซีฟู้ดอร่อยแล้วก็โอ้นะก็ตามสไตล์นะคะคอของหวานนะคะก็ จะมีของหวานเยอะมากนะคะพุดดิ้งฮอกไกโดค่ะนี่พุดดิ้งฮอกไกโด แล้วก็มีวาราบิราดน้ำเชื่อม นี่ นะคะถ้าไม่กลัวอ้วนก็ตักไปได้เลยนะ น่ากินใช่ไหมคะ ขนมหวานหลากหลายเลยเยอะเลยค่ะ น่ากินมากเลยใช่ไหม นะคะ นี่นะคะแล้วก็ที่นี่นะคะบุฟเฟ่ที่มากินวันนี้นะคะก็เครื่องดื่มฟรีด้วยนะคะรวมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศโดยรวมนะคะขนมอร่อยมากแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะที่มาที่นี่อยากจะบอกว่าอะไรรู้ไหมคะที่อยากจะแนะนำให้กินคือไอศครีมค่ะมีไอศครีมฮอกไกโดนะคะนี่ไอศครีมฮอกไกโดค่ะมันจะเป็นแบบนมอ่ะนมมันนมนุ่มๆอ่ะเป็นนมฮอกไกโดนะคะอันนี้อร่อยค่ะ นะคะก็เป็น ข้อมูลให้เพื่อนๆนะคะที่ชอบกินอาหารญี่ปุ่นนะคะก็ มาลองชิมดูนะคะที่นี่นะคะห้องอาหารอเกฮังนะคะอยู่ที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวแบงคอกฟอร์จูนนะมีโอกาสก็แวะเวียนมากินกันนะคะบรรยากาศสบายๆค่ะที่นี่แล้วก็อาหารอร่อยนะคะแนะนำนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ